สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ขอบคุณครับ
นักกอล์ฟครับหลากหลายคนนะฮะถามเข้ามานะครับในช่วงที่ติดโควิดแบบนี้แต่เชื่อว่าทุกคนตอนนี้น่าจะเปลี่ยนมาเป็น new normal หมดแล้วคือหลากหลายคนจะมีที่ซ้อมกอล์ฟในบ้านนะครับแล้วก็ inbox เข้ามาถามกับเราบ่อยๆนะฮะว่าวิธีจะทำให้ impact ดีทำอย่างไรถามโปรมาเป็นคำถามที่บ่อยมากแต่เราก็ต้องตอบต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกที่ผมอยากจะบอกก่อนนะฮะคือเราต้องรู้ก่อนว่าที่เรา impact ไม่ดีเนี่ยเราตีโดนตรงไหนของไม้กอล์ฟเพราะฉะนั้นผมจะให้ติดเทปกาวสองหน้านะครับเอาไว้ที่หน้าไม้กอล์ฟดูก่อนนะฮะแล้วลองตีดูนะครับลองตีลูกกอล์ฟดูก่อนว่าวงสวิงปกติของคุณแล้วเนี่ยคุณตีลูกกอล์ฟดูแล้วเนี่ยนะครับมันโดนตรงไหนของหน้าไม้นะครับ ลองดูก่อนอ่ะมันก็จะมีรอยชัดเจนสมมุติอันนี้เนี่ยผมตีโดนค่อนข้างมาทางคอไม้ นะครับไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่าเนี่ยค่อนข้างมาทางด้านคอไม้ นะครับก็แปลได้ชัดเจนว่าโอเคคราวนี้เรา impact ไม่ค่อยดี นะฮะเราโดนไปทางด้านคอไม้คราวนี้แกะสติ๊กเกอร์แกะ เทปกาวสองหน้าออกนะครับเราตีโดนคอไม้หรือว่าบางครั้งเราตีหลังลูกบางครั้งเราตีโดนปลายไม้เนี่ย เราต้องเข้าใจสาเหตุก่อนว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร สิ่งที่มันทำให้เราตีไม่โดนกลางหน้าไม้เนี่ยมันมีหลากหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นวงสวิงของเราที่อาจจะมีการเคลื่อนที่ไม่เหมาะสมทำให้มันตีมาไม่โดนกลางหน้าไม้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นจากไม้กอล์ฟของเราก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้น feedback ที่ดีที่สุดอันดับแรกคือเอาลูกกอล์ฟเนี่ยมาตั้งเป็นกำแพงไว้ก็ได้นะครับขวางเอาไว้ มันจะทำให้เราค่อนข้างกลัว นะครับเอามาตั้งไว้เป็น4ลูก4บล็อกตรงนี้นะฮะจะให้เราเห็นช่องสล็อต ของการตี นะครับหรือว่าถ้าใคร ไม่ใช้เป็นลูกกอล์ฟก็ใช้เป็น stick ก็ได้นะครับมันก็จะค่อนข้างบังคับนะครับให้เราตีลงมาให้โดนกลางหน้าไม้หรือโดนลูกนะครับเขาเรียกว่าเหมือนเป็น barrier drill นะครับคือเป็น drill ที่มีอุปสรรคเข้ามา ขวางกั้นนะครับลองตีแบบนี้ไปแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับคือการที่เราจะฝึกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราควรจะเริ่มจากเบาๆก่อนนะครับเริ่มจากสวิงกอล์ฟเบาๆนะครับไม่ต้องตีแรง นะครับ สังเกตดูว่าขณะผมตีเองผมยังรู้สึกระวังเลยนะครับระวัง เขาเรียกว่าระวังเจ้าลูกกอล์ฟที่มันขวางอยู่ทั้ง4ลูกตรงนี้นะครับ แล้วก็ ต้องตีเบาๆแล้วก็ต้องค่อยๆจะรู้สึกว่า ถ้าฟังเสียงจะรู้ว่าโดนดีมากนะครับอันนี้เป็น drill แรกที่อาจจะ อันตรายนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านหรือว่าไปซ้อมที่สนามไดรฟ์ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่สำคัญมากแล้วผมพูดบ่อยๆคือ impact fix drill นะครับหรือว่าเราต้องทำตัวเองให้ไปอยู่ในท่า impact ก่อนนะครับ ท่า impact กับท่า address มันแตกต่างกันนะครับถ้า address เนี่ยเราจะยืนอยู่ค่อนข้างนิ่งแต่ impact นั้นเป็น motion ที่เคลื่อนที่ผ่านลูกเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือน้ำหนักเราจะเริ่มถ่ายไปทางด้านซ้ายนะครับมือเราจะนำหน้านะครับ หัวไหล่ขวาเราเนี่ยจะเริ่ม ต่ำลงนะฮะจะเริ่มกดต่ำลงมาแล้วก็ข้อศอกขวาเราจะเริ่มงอขึ้นเล็กน้อยถ้าเปลี่ยนกลับมาดูที่ ท่า address นะฮะลักษณะนี้นี่คือความแตกต่าง motion มันแตกต่างกันแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราฝึก impact นะฮะ เราพยายามหา feeling ก่อนว่าท่า impact คืออะไรเอาตัวเองไปอยู่ทางด้าน น้ำหนักไปอยู่ทางด้านซ้ายมือนำหน้าข้อศอกขวาเริ่มงอไหล่ขวาเริ่มลงต่ำลง ลักษณะนี้ แล้วค่อยตี นะครับหา feeling แบบนี้แล้วค่อยตีคือพอเราได้ feeling ว่าเอ้ยมันควรจะเป็นแบบนี้มันควรจะเป็นแบบนี้แล้วเราฝึกดูเนี่ยมันจะได้เขาเรียก instant feedback คือเราจะรู้อย่างชัดเจนว่าอ๋อท่าที่มันควรจะเป็นมันต้องเป็นแบบนี้เฮ้ยลองทำดูซิปุ๊บมันจะทำได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่ impact ไม่ดีนะครับในช่วงนี้ไม่ว่าจะซ้อมอยู่ที่บ้านหรือสนาม drive สนามกอล์ฟเปิดแล้วลองไปฝึกดูนะครับสำหรับวิธีทำให้ impact ดีขึ้นครับ
สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ขอบคุณครับ